สวัสดีจ้า แม่ค้าลูกชิ้นจ้า ไม่ได้ขายมาหลายเดือน2 เดือนมั้งคิดว่า2 เดือนนะไม่ได้ขาย งานเยอะขี้เกียจรับออเดอร์ด้วย ปฏิเสธจ้ะอ่ะ นี่ลูกชิ้นเรานะ เราทำเองนะ เห็นไหม ทำเองกับมือจ้ะ เด้งดีมากเลยแล้วก็อร่อยมากเลยจ้ะเนี่ย สงสารเนาะไม่ได้อยู่เมืองไทยอ่ะถ้าอยู่เมืองไทยนี่นะโอ้โหเราจะทำทุกวันเลย ทำแจกให้เด็กๆทานด้วยแล้วก็ ทำขายด้วยอ่ะเนี่ยลูกชิ้นเรา เราทำลูกใหญ่วันเนี้ยเอามือจับนะเพราะว่าทำทานเองจ้ะไม่ได้ขายวันเนี้ยเนี่ยลูกชิ้นดูสิ เนี่ยดูลูกชิ้นเราเห็นไหมเด้งดีนะจ๊ะสวยงามนะจ๊ะอาจจะมีแตกบ้างนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรจ้ะ ทำทานเองไม่ได้ทำส่งไม่เป็นไรหรอกเนาะ เนี่ยดูลูกชิ้นเราเห็นไหมสวยมากนะจ๊ะบอกให้ดูสิ อ่ะแล้วก็ อันนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรา นี่น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นจ้ะ เพิ่งสุกเมื่อกี้นี่เองแฟนเรารอทาน แกชอบมากเลยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนี่ยโอ้โหขอให้เป็นลูกชิ้นเถอะกินได้ทั้งวันอะ เนี่ย โชคดีนะที่เมียทำเป็นแล้วเมียก็ขยันด้วย เนี่ยโอเคเนี่ย น้ำซุปเราทำแบบง่ายๆแต่อร่อยจ้ะเราทำเอง ทำแบบง่ายๆน้ำซุปแต่อร่อยมากนี่ไง ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นจ้า อ่ะ ลูกชิ้นหมูนะเนี่ยหมูเด้ง เราทำลูกใหญ่มากกว่านี้ดูสิ เหมือนลูกปิงปองเลยลูกใหญ่มาก แบบนี้แหละน่าทานเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมลูกมันเริ่มเลยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายจ้า